ครับพบผมนะฮะตัวตัวถอยนะครับ คลิปนี้มาส่งมอบงานนะสำหรับตัวรถสิบล้อนะฮะสีเทาเรมโบนะครับ ให้กับคุณอ่านายจ๋านะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเวลาเราเปิดไฟนะครับ ก็เปิดตรงนี้นะฮะก็จะมีอ่าชาร์จหัวอยู่ข้างบนนะฮะสายชาร์จของระบบไฟนะครับ ไฟนี่จะมีสาม step นะฮะมีไฟกระพริบนะฮะแล้วก็ไฟหรี่นะฮะนี่คือเปิดไฟตรงๆนะครับ จะมีไฟด้านบนนะฮะไฟไฟนี่จะเป็นสีฟ้าแล้วก็ไฟสีชมพูนะฮะตัวนี้แต่งเต็มนะฮะมิชลินนะครับอ่าเก้าตัวทั้งหมดมีป้ายชื่อมีอะไรให้เรียบร้อยนะป้ายทะเบียนนะครับบังฝุ่นยืดนะฮะตาม step เลยลักษณะอย่างนี้นะครับ วิธีการเล่นนะฮะตัวหัวรถนะครับ เปิดได้นะฮะเปิดหัวรถขึ้นมานะจะมีแบตเตอรี่อยู่นะฮะแบตเตอรี่หมดก็ไปชาร์จนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ที่ตัวรถนะจะดังลักษณะนี้นะครับ เปิดที่รีโมทอ่านะแล้วก็ขับ เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะฮะเดินหน้า นะถอยหลัง แบบนี้นะครับ แล้วเวลาเรายกนะครับ ยกดัมแล้วกดตัวนี้นะครับ ยกดัม ยกดัมจะมีฝาในเปิดออโต้นะฮะ อ่า แล้วก็ยกดัมลง ลักษณะนี้ อ่านะฝาก็ปิดฝาออโต้นะครับกระบะของเขานะฮะจะติดตั้งอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับ ปิดเสียงตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบเสียงเนาะก็จะมีตัว อุปกรณ์นะครับ ตัวโล่นะฮะตัวปีกนกมาให้นะฮะอ่าท่อแฝดถังลมนะครับ แบตเตอรี่นะฮะมีมาให้ครบเลย แล้วก็บังฝุ่นนะครับ นี่ฮะแต่งเต็ม full option เลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ นี่คือตัวอ่า ISUZU นะครับอ่าจีก้านะฮะสามหกศูนย์นะครับ เล่นได้แบบนี้เลยนะฮะเขาบอกว่าอยากดูช่วงล่างนะที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็นระบบเฟืองในช่วงล่างของเขาเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ นี่คือช่วงล่างของตัวนี้นะฮะมันจะขับสองล้อหลัง นะขับสองล้อหลังนะครับล้อหน้าไว้เลี้ยวอย่างเดียวนะครับล้อหน้าจะไม่ขับนะครับ โอเคนะฮะส่งมอบงานให้กับคุณนายอ่าพี่อ่าพี่จ๋านะนายจ๋าคนนี้ครับ รอรอเพี้ยวๆนะ เล่นได้นะจอใส่ตู้นะครับโหยังรอ นะสเกลของเขาคือหนึ่งต่อสิบแปดนะ เดี๋ยววัดขนาดให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับเผื่อใครที่สนใจนะครับ ขนาดของตัวรถเลยนะฮะก็ประมาณห้าสิบสามเซน นะครับ ความสูงอยู่ประมาณยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ความกว้างนะฮะก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ สิบห้าเซนอะนะประมาณสิบห้าเซนนะครับ ก็นี่คือสเกลหนึ่งต่อสิบแปดนะฮะสวยๆเลยนะฮะใครสนใจก็สามารถตอบต่อสอบถามได้เลยนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ